เรานะครับเครียดจนสิวขึ้นทำยังไงก็ลองสังเกตนะครับถ้าเครียดจนสิวขึ้นก็อาจจะไปออกกำลังกายวันละหนึ่งครั้งเพื่อให้เหงื่อออกทางรูขุมขนต่างๆทำให้มันช่วยดีท็อกออกทางรูขุมขนและทำให้รูขุมขนเนี่ยไม่อุดตันอันนี้ส่วนหนึ่งช่วยได้ถ้าใครเครียดและสิวขึ้นสองนะครับเวลาที่เราเครียดนะครับแล้วเราสิวขึ้นเนี่ยบางทีนะเราอาจจะหาเวลานอนหลับพักผ่อนเพิ่มเติมวันละแปดชั่วโมงเต็มๆเนี่ยบางทีสิวหายเลยนะครับบางคนนอนดึกแล้วสิวขึ้นนะครับก็ลองไปสังเกตดูถ้าเป็นสิวจากเครียดนะครับแต่ถ้าใครก็ตามเป็นสิวที่ไม่ได้เกี่ยวกับความเครียดนะครับก็รักษาสิวเองได้สิวอักเสบรักษาเองได้แต่ถ้าสิวเริ่มมีหัวควรไปกดที่คลินิกความงามใครที่รักษาสิวอยู่และเออหรือว่าใครไม่เคยรักษาสิวเลยนะครับจะดูตัวอย่างที่ผมใช้ในคลินิกก็พิมพ์คำว่าสิวสอเสือสิวแหวนสิวนะครับเดี๋ยว Facebook จะส่งลิงก์ให้อัตโนมัติทาง inbox ก็ไปดูเป็นตัวอย่างแล้วกันนะครับเดี๋ยวเจอกันโอกาสหน้านะครับสวัสดีครับ